เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง สาม ระดับชั้น คือชั้นป .หก ชั้นม .สาม และชั้นม .หก Hello four หน้าที่ ห้าสิบสี่ จบบทที่ ห้า กันแล้วนะครับ Things I can do สิ่งต่างๆที่ฉันสามารถทำได้ เมื่อจบบทที่ ห้า นี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ Now I can ต้องทำให้ได้นะครับนะ ก็คือ say the name of plants and of trees สามารถที่บอกชื่อของส่วนต่างๆของต้นไม้นะครับของพืชและต้นไม้ได้ Say the name of fruit สามารถบอกชื่อผลไม้ and vegetables นะครับและผักต่างๆได้นะครับ ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Cucumber watermelon นะครับ plum แปลว่าลูกอะไรบ้าง Say about where flower and plants grow ตรงนี้นะครับต้องการบอกไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับ แปลว่าบอกสถานที่ซึ่งดอกไม้และพืชต่างๆเติบโต บอกนะครับ where ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าที่ไหนนะครับ โทษทีครับ คุณครูเน้นตลอดนะครับว่า ดับเบิลยู เอช question ถ้าอยู่หน้าประโยคแปลอีกอย่างหนึ่ง อยู่ในประโยคแปลอีกอย่างหนึ่งนะครับ where อยู่หน้าแปลว่าที่ไหน where อยู่ในแปลว่าที่ซึ่งอ่าให้นักเรียนหัดท่องอย่างนี้ก็ได้นะครับ where นะครับ อยู่หน้าคำว่าอยู่หน้าในที่นี้คืออยู่หน้าประโยคนะครับนะ where อยู่หน้าแปลว่าที่ไหนนะครับ where อยู่ในแปลว่าที่ซึ่งนะครับ อยู่ในก็หมายถึงอยู่ในประโยค where อยู่ใน แปลว่าที่ซึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นในนี้คุณครูนึกขึ้นมาสดๆวันนั้นนะครับ คุณครูนึกถึงคำว่า who ก็เลยนำมาใช้เปรียบเทียบกับคำอื่นได้หมดเลยนะครับ who อยู่หน้าแปลว่าใคร who อยู่ในแปลว่าผู้ซึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ where อยู่หน้าแปลว่าที่ไหน where อยู่ในแปลว่าที่ซึ่ง เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยบอกว่าให้คุณบอกเกี่ยวกับสถานที่ซึ่งนะครับ อย่าแปลว่าที่ไหนนะ ให้บอกเกี่ยวกับสถานที่ซึ่งดอกไม้และพืชพันธุ์ต่างๆเจริญเติบโตนะบอกสถานที่ซึ่งดอกไม้และพืชต่างๆเจริญเติบโต อันนี้คุณครูแปลให้ยังอิงหลักไวยากรณ์นะ แต่ถ้าไม่อิงหลักไวยากรณ์เลยเราอาจจะแปลว่าให้บอกสถานที่ที่ดอกไม้และพืชต่างๆเติบโต ไม่ต้องเขียนคำว่าสถานที่ซึ่ง นี่เห็นไหมครับสำเนียงสำนวนการแปลนี่แล้วแต่นะครับนะ แล้วแต่บุคคลได้ทั้งหมดเลย Read about plants สามารถที่จะอ่านเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆ ได้ สามารถร้องเพลง สามารถ make a flower garland ทำพวงมาลัยดอกไม้ได้นะครับ พวงมาลัยดอกไม้ทำอย่างไรครับไหนลองพูดเป็นภาษาอังกฤษที่ครับจำได้ไหม ให้ draw เห็นไหมครับ draw the flower on the paper color ฟังออกไหมคุณครูพูดอย่างนี้ ให้วาดรูปลงไปบนกระดาษสีต่างๆ and cut down the flower from the color papers ให้ตัด รูปดอกไม้เหล่านั้นออกจากกระดาษสี and ให้ thread the flowers ให้ร้อยดอกไม้เหล่านั้น and finally ในสุดท้ายก็ ให้ tie tie the the both ends of the thread together ก็คือให้นำเอาปลายของทั้งสองด้านของเส้นด้ายเหล่านั้นมาผูกเข้าด้วยกัน เห็นไหมลูก เนี่ยนะ ถ้าลูกคนไหนที่ชอบภาษาอังกฤษแล้วมันจะจำง่ายนะครับ เนี่ยคุณครูสอนไปเมื่อกี้คุณครูก็ นำมาพูดให้ลูกฟังอีกครั้งหนึ่งในการทำพวงมาลัยนะครับ พยายามจำอย่างนี้นะลูกนะ ไม่ได้ยากนะครับนะภาษาอังกฤษถ้าเราให้ความสนใจกับมัน I can say plant plum trunk pink ถ้าจะฉันสามารถจะพูดคำว่าพืชคำว่าลูกพรุนคำว่าลำต้นของต้นไม้แล้วก็คำว่าสีชมพูนะครับ และแล้ววันนี้ก็คุณครูอภินันท์นำมาสตรีมสดจนจบบทที่ ห้า มีลูกคนหนึ่งนะครับนะบอกว่าให้คุณครูทำของป .หก ให้จบเล่มได้ไหม ก็คุณครูได้ตอบไปในคอมเมนต์แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวคุณครูจะรีบทำของป .สี่ ให้จบห้าบทแรก เอาเป็นว่าในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ จบ ห้า บทแรกคุณครูก็จะจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าเทอมแรกเนี่ยนักเรียนจะเรียนถึงบทที่ ห้า นะครับ แล้วคุณครูก็จะไปทำของป .สี่ ในส่วนที่เป็น workbook คือในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ จนถึงบทที่ ห้า เหมือนกัน แล้วก็จะไปทำของป .หก ให้จบเล่มนะครับนะ เพราะฉะนั้นลูกของป .หก เตรียมภาค สอง เตรียมเรียนได้เลย ของป .ห้า นั้นคุณครูทำจบไปแล้วนะครับนะ ทำจบไปแล้วร้อยกว่าหน้านะครับ เป็นว่าวันนี้คุณครูอภินันท์ก็ขอจบการสตรีมสดหรือการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ขอขอบใจทุกๆคนมากนะครับผมวันนี้กลับอาจากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.